สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
สวัสดี
น้องพิมจ้า
สวัสดีจ้าสวัสดีนะจ้า
สวัสดี
สวัสดี
พี่น้องเบิดซุผู้ซุคน มื้อนี้มาพบกับเราสองอ้วนคนบ้านโสกจ้ะ
จิ้มแล้วมันจิ้มปั้นแม่แม่จิ้ม
กินข้าวเที่ยง กินข้าวเที่ยงนำกันมื้อนี้
น้ำปลาเผาจ้ามาได้มาได้มากินน้ำกัน
ตำบักหุ่ง ปลาเผา ต้มบักหอยเชอรี่ นี่จ้า ปลาเผา ก็กินไปแล้วล่ะ จั่งนั่นได้ถ่ายเนาะจ้ะ
กินตั้งนั้นกินแต่หมองกันเดียวกัน
นี่ตำบักหุ่ง นั่น อั่น ลวกบักหอย กินข้าวเที่ยงนำกันเด้อจ้าบัดนี้
เฮ็ดอีกบ่
ปลาเผาซื้อเพิ่นมา ตำบักหุ่งตำเอง บักหอยเชอรี่ก็แม่เราไปงมล่ะจ้ะ
ใช่ฉันเบิ่งแล้วนะจ้ะ
เสื้อรีกับอันนั้นอยู่นำกันได้นี่
กับหอยแมลงภู่
อ้าวแม่มันเป็นอย่างไรบัก เอาไปบักซาเล้งยางแตกไปบ่ได้
เมื่อยเอาเป็นหยังคือยางแตก
ยางหลังแตก
เป็นหยัง
มันก็โปดมันก็เบิดแต่ใดแล้วล่ะบัด
ไปพี่ไปใส่
บักคิมเอาไปเอาข้าวอยู่ไพศวรรค์
อ๋อ
มีข้าวปุ้นพร้อม กินกับตำบักหุ่ง มื้อนี้ก็แดดแดด
โล โลนึง
แดดร้อน สมกับยามเฮ็ดมัน
โลนึงพอดี ขอบคุณเขาซื้อมาโลนึงแล้วจ้ะ
สมกับ อั่น ยามเฮ็ดมันเลย ร้อนแดดตากมัน
กินกิน
ผู้ถือกล้องก็อิ่มแล้วเนาะจ้ะ
ชอบเพื่อนหนูนั่ง
เอ้ย
แซ่บอยู่บ่
แซ่บจ้ะ อร่อยอร่อยจ้า
แบบอยู่รถหันมันก็บ่มาขายนี่เนาะ
มันเริ่มสิบ่หวานแล้วเนาะ
บ่แบบรถเขามาขายตอนนั้น
ค่ะ
มันจะจ้า บีบบางปีใหม่
มีผลไม้พร้อม บักส้ม
กินโลด
พู้นสมุย
มันจะกินธรรมชาติ
จ่อยกับปุ้มปุ้ย
ตัวเขามาขายปีใหม่นี่มันแซ่บ
ช่วงซื้อนำรถตลาดหั้น
บักสมมันกินแซ่บแต่ยามหน้าหนาวนี่
แม่น ฤดูมัน
แต่ยามนี้ก็ยังเป็นกระดานบางพันเนาะ
เว้าแหน่ติล่ะ คาแต่กิน แซ่บหลายจนลืมเว้า
คนมันแผลกเนาะ อากาศมื้อนี้ก็แดดเปรี้ยงๆจ้ะ
ต้องคิดว่าหยัง
มื้อเช้า
เบิ่งจากเรือนหลังเดียวได้เลยจ้ะว่ามันร้อนแรง
คือจั่งเบิ่งบ่เป็นตาฮ้อน
วันเที่ยงนี่
แต่ว่าหมอกหั้นบ่แห้งปานใดเดะมื้อเช้า
ไปเตะน้ำไปเตะน้ำมัน
ว่าไปเตะมัน
ไปเตะมันจน
ถ้าแม่นเอามั่งคุณมื้อนี้ตายหาแล้วหอน
เขา
เออ
มันมีโลก
เขาบ้านมาหน้ามืดเลย
ซุมื้อยังว่ามันบ่
อ้าวหน้ามืดบ่
ร้อนอีหลี มันเหนียวดีดี
มาเดี๋ยวมันเป็นแบบว่าแนมมัน
เป็นยางเป็นยางอยู่
มันเป็นเหมือนไป
หมอก
มันถือหมอก
ไปเตะขึ้น
ถือแดดแกงแนวสิจังปีมัน
เอื้อยบ่ได้กินข้าว ไปยิงกัน
บ่ายสองบ่าย
เล่นเที่ยงค่ะมัน
นะ
สาม
ยังสูงโพดเพราะว่ามัน
เอื้อย ไปยิงอยู่หน้าบ้านมัน
มันหัวกระตาย
มันซุ่มมันถือหมอกยามมื้อเช้า
อืม
เอื้อยจัก
บ่ายสาม
หลงเลย
สี่โมงไปเตะ
นี่ซ้ำนี่จะพอดีกินเทื่อหนึ่งตอนแรก
เลย เอาพอตื่นขึ้นมารู้สึกว่าหัวจะโนนะ
หมอกมันแห้งยามเช้า
ยายเฒ่า กินปลาเผา
คือตะกินอะไรเนี่ย
โตที่สามแล้วมื้อนี้ปลาเผา มื้อเช้าก็สองโต เมนูปลา
หมูแพงกินปลากินหอย
ช่วงนี้ฮักสีสลัดแน่
เออ
อันยังเบิดอยู่ล่ะ
เนาะจ้ะ
อือฮึ
กินแต่ปลา
หมูแพงกินปลากินหอย
หมูมันแพง
พิเศษด่วน
กินปลากินหอย
เออนี่นี่เนาะมันมัน
แม่นหมูแพงอีหลีเห็นบ่ป้าบุ๋มซื้อมื้อเช้าน้อยเดียวหนึ่งสามร้อยว่าซั้น
สามร้อยสิบบาท หมูค่ะเนื้อมันหันโลละสองร้อยยี่สิบ
เออเบียม
เออ
กระดูกมันหันโลละสองร้อยกัน
เออเบียมโครงไก่ทอดหั่นเด้
อืม
ดูก่อน
ทอดโครงไก่
อยู่ไส
นี่คือ
คือบ่เอามากินก็ลืม
นี่สม
อิหยัง
น่ะอาหารนะหาโครงไก่ไว้บ่
ทอดโครงไก่ เออ ซื้อมามื้อเช้าหั้นเดะ
อยู่ใส่บ่เห็น
อยู่ในเข่ง ลืม เอาไว้ เอาไว้ให้อีพ่อกิน
มันเป็นหยังเดี๋ยวหนูเอาเอง
กินจนอิ่มแล้วจะคือขอ
อืม ลืม
จักบาท
สามสิบ
อุ้ยมันมันสิเป็นเป็นตะกินเพิ่มเบิดละมันอันนั้นเบิดละมันต้องอุ่นใหม่ต้องไปทอดใหม่
เขาทอดร้อนร้อนนั่นพอดีกิน
มันบ่เป็นตะกินดอก
ออกมากินเด้อ
คุมื้ออยู่อั่นหน้าเซเว่นมีแต่พวกขายกับข้าว
แบ่งไว้บ่
บ่เป็นตะกินแนมเบิ่งอันใดก็โลโลเลเลอยู่หั่นแนวนี้ล่ะกันไป
มันสิเป็นปิ้งเป็นทอด
บ่มัก
อันนี้ของเขา
กินแนวนี้ซั่นบ่มัก สองมันก็ได้ก็อ่ะตบไปนะ
เริ่มเริ่มจากของ
ลองกูว่ายายไปกินน้ำกูก็บ่กินหัวน้ำกูแต่ไปส่งกูก็ย่างมาเลย
ของจอง จองจะ ไม่เอาอีกอยู่
อิ่มแล้วเด้
จองจอง
มันเผ็ด
โอ้ย
หายหูดังมีแนมเอ้ยน้ำแข็งมันแล่นจวกลงมา ลักอาปากตรง
อิ่มเบิดซุคนแล้วบ่
เบิด
ก้อนน้ำแข็งมันตีแล่นลงมามันละหายหูดัง
มันจะจ้า
ปวดเผ็ด
ตอนไงมากเลย
อย่าเพิ่งแหงเด้ ให้ยายเรากิน
ไปกินหลายอีหนูหน่อยของผัดของทอดให้กินดีๆโหจ่อเขาจ่อเขา
นี่ ต้อยไป
แซ่บ
จะมองไปได้กินก็มันกิน
เมื่อคืนกินไข่ลูกเขยผู้ละสองหน่วย อีหลอดก็สองหน่วย
อ่าบาดออกบาดออกมันสิซ้ำอีที่
จะมาบ่กินมันแล่นก็มาเผาอิหยังเอาให้กิน
ร้อยเก้าร้อยหกสิบ สองร้อยแปด
มื้อนี้มื้อ อั่น
ลาวอีกสามร้อยเก้า
มื้อรวยเดะมื้อนี้
อีกลาวอีกสามร้อยเก้าว่าให้ใจ
เฮาคืออร่อยซะ
เออ
ขมเลย
สามร้อยสาว สองร้อยแปดสิบ
คนซื้อเลขหลายหลายอยู่บ้าน
ร้อย
เจ๊ยิบ
จ้ะเสือเจ้าโคคำใหญ่ๆไปเลยจ้ะ
อืม
เสือเจ้าโค
สูตรโจโก
โจโค ตัวโทโว
น้ำจิ้มมันก็แซ่บเนาะ
เสียงน่ะ ต้องลงสิ
อืม
ค่ะ
ที่บีมนั่งท้องนี่
บ่เห็นยายเต้นย่างลงมาซื้อหวยเนาะ
เออเขากิน
แต่แบบบะหมี่
ขม
แม่นอยู่แต่เก่าเราสิย่างลงมาซื้อ
ขีติ แล้ว แล้วเรามาสื่อแต่เต็มเช้า
เออ
บางทีเดียว
มันเห็นมันนั่งอยู่
แล้วยางมาผิด
แม่ไปใส่แม่คือบ่
แม่ไปโทรศัพท์
เขาปั้นบ่ได้ไปนำ
น่า
มันมันกวม
<laughs> นักข่าวเดะ เจ้าบ่จักบ่
ปิดขีดไปไป
อะ
ปิดรถบีม มาอาให้ไผปิด
จ้ะตามด้านมือนี่กะขอตัวลาไปก่อนจ้ะอย่าลืมเปิดเปิดไลค์ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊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 ง ให้ส่งห้านี้ด้วยจ้ะสำหรับมื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีจ้ะบ๊ายบาย